ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเช่นเคย ซึ่งวันนี้อยู่กับผมเอง ICE Kung Channel นะครับ ซึ่งวันนี้อยู่ในเกม Pet Simulator 99 นะครับ ก็ชื่อประมาณนี้เท่าที่ผมไปอ่านมาเนาะ นะครับ ก็เป็นแบบใหม่เลยไม่ว่าจะเป็นแบบใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาเมื่อไม่นาน ซึ่งผมไม่ได้เล่น <laughs> เพราะว่าทำงานด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้ขอเข้ามาดูก่อนนะว่ามีอะไรอัปเดตไหม ก็ จากที่ผมดูแล้วนะ โอ้โห โอ้ my god ไข่ รู้สึกว่าไข่นะครับ มันจะแตกต่างจากไอประตูนู้น นะครับ เยอะกว่าเดิมอีก โอ้โห ตายละ โอ้โห แล้วผมจะเล่นยังไงวะเนี่ย <laughs> ก็เกมนี้ก็เล่นคล้ายๆ Pet Simulator นะครับ เท่าที่ผม ดูนะครับ ก็เนี่ยนั่นไง เห็นไหม คล้ายๆกันเลย นะครับ ก็ ไม่ได้เล่นยากเลยขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า เนี่ยขอดูค่าพลัง โอ้ ก็ เพื่อนในรุ่นน้องผมที่เป็น FC ผมก็ ติดตาม เข้ามาเล่นนะครับ โอ้โห แต่ละคนเทพๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็อุ้ย อุ้ยอุ้ย นะครับ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะ รางวัลได้อะไร เพชรนะครับ ก็เกมนี้มันไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะ เท่าที่ผมดูเนี่ย มันก็เล่นคล้ายๆ Pet Simulator เลย เอาโดยตรงเท่าที่ผมดูนะ เนี่ย ทุกคนดูดิ เล่นคล้ายๆกันเลย นะครับ โอ้โห ฟาร์มง่ายนะครับ ไหน ปลดล็อกแดนต่อไปนะครับ ซื้อ รู้สึกว่าพอเล่นเกมนี้มันจะมีเสียงอืดอืดอืดเลย <laughs> โอ้ มีบ้านด้วย โอ้ย มีปืน อุ้ย หายละ นะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ อันนี้ โอ้ ท็อปเขาฟาร์มไวมากเลย เป็น billion แล้ว โอ้โห อันนี้อะไรอะ K อ๋อ ซอ อันนี้ระดับ power โอเค ก็พอเข้าใจอยู่นะครับ เร็วๆนี้ เดี๋ยวก็จะมีระบบไอ้ เทรดตัวนี้ในเร็วๆนี้นะครับ ก็รอกันก่อน อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นรับหีบเนาะ ก็ยัง รอไป อันนี้สำหรับ VIP ก็เติมได้นะครับ ก็สำหรับใครมาฟาร์มเพชรนะครับ โอ้ ก็สำหรับใครมาฟาร์มเพชรก็ที่นี่นะครับ เติมได้นะครับ โอ้นี่ไงที่รับเพชรก็อยู่ตรงนี้นี่หว่า เล่นคล้ายกันเลย ต้องไปติดตาม โอเค เข้าใจละ เดี๋ยวเราค่อยไปติดตาม คุณเพสตันนะครับ อันนี้ อะไร น่าจะเป็นกล่องจัดเก็บเนาะ เหมือนไอ้ตู้จดหมายไอ้เกมนู้นนะ ไม่ใช่ตู้จดหมายนะครับ เป็นแบบยังไงอะ เขาเรียกว่าไงเนาะ อ๋อ เป็นแบบ กล่องเก็บสัตว์เลี้ยงไว้นะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะกันนะครับ ก็ โอ้ ก็เล่นยากอะ <laughs> เล่นงงงงไปหมดนะ สัตว์เลี้ยงมันเพิ่งมีกันนะครับ เพราะว่ายังเล่นแบบไม่คล่องตัวนะสำหรับผมเนี่ย เพิ่งมาเล่นครั้งแรกด้วย ก็อาจจะ งงๆ โอ้โห สงสารเหลือเกิน กว่าจะตีได้นี่อะไรเอ่ย อ๋อ นี่ตกไอ้นี่กำแพง โอ้ย ก็มีประมาณ น่าจะมีประมาณนี้ แต่เดี๋ยวลองผมไปเล่นอยู่สักพักหนึ่งนะ ว่ามันจะเป็นยังไง นี่อะไรเอ่ย คุณเป็นเจ้าของ แล้วยังไงต่อ เป็นเจ้าของ ยังไงอะ มันน่าจะทำให้เราวิ่งเร็ววะ ใช่ใช่ใช่ ก็ประมาณนี้ละกัน ก็เดี๋ยวผมลองไปฟาร์มดูก่อนนะ ว่ามันเล่นยังไง ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ถ้าเอาโดยรวมถามว่าเล่นเหมือน Pet Simulator ไหม โอ้โห มันน่าจะเหมือนนะ น่าจะเหมือน แต่ว่าในรูปแบบของการเล่นอันนี้มันคล้ายๆกันนะ เพราะว่าเท่าที่ผมดู คล้ายๆกันเนี่ยนะ คล้ายๆกันเลย ก็มีไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ ใครมีอะไร ที่แบบว่าเป็นแนวให้ผมเล่นในเกมนี้ในครั้งหน้าก็สามารถเม้นในคอมเมนต์ผมได้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ